การเทรดทองคำเนี่ยนะครับที่หลายคนอาจจะมองเป็นเรื่องการลงทุนส่วนตัว ตอนนี้มันกำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าแบงก์ชาติ ต้องหันมาจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะทำไมการเคลื่อนไหวของตลาดทองคำถึงมีผลกับค่าเงินบาทได้ แล้วแบงก์ชาติเขามีแผนจะทำอะไรต่อไปครับ เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าการที่เราซื้อขายขายทองคำกันเนี่ย มันจะไปกระทบค่าเงินของทั้งประเทศได้อย่างไร คำถามนี้นะครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลย เอาละครับ เริ่มกันที่ปัญหาแรกเลยที่แบงก์ชาติกำลังเจออยู่ ก็คือเรื่องความผันผวนของค่าเงินบาทครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนปริศนาชิ้นใหญ่ที่ต้องหาคำตอบให้ได้ คือที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเข้าใจกันว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น มาจากปัจจัยที่คุ้นเคยกันดี อย่างเช่น ดอลลาร์อ่อนค่า หรือว่ามีเงินทุนจากต่างชาติไหลเข้ามา แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันมีจิ๊กซอว์ชิ้นใหม่ที่ซ่อนอยู่ครับ แล้วก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลกระทบแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย นี่คือจุดยืนที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ จากผู้ว่าการแบงก์ชาติ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่า ภาวะเงินบาทที่แข็งเกินไปเนี่ยเป็นปัญหาที่ต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ แล้วจิ๊กซอว์ชิ้นนั้นมันคืออะไรกันแน่ การสืบของแบงก์ชาติเนี่ยนะครับ ได้ชี้เป้าไปที่ผู้ต้องสงสัยที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลย นั่นก็คือตลาดทองคำในยุคดิจิตอลนี้เองครับ ลองดูความเปลี่ยนแปลงตรงนี้กันนะครับ จากสมัยก่อนที่การซื้อขายทองจะเกิดที่หน้าร้านเป็นหลัก ตอนนี้ทุกอย่างมันย้ายไปอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์หมดแล้วทำให้ทั้งปริมาณและความเร็วในการซื้อขายเนี่ย โอ้โห เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลย แล้วนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ กลไกของมันเป็นแบบนี้ครับ พอมีนักลงทุนขายทองคำบนโลกออนไลน์กันเยอะๆใช่ไหมครับ ร้านทองเองก็ต้องป้องกันความเสี่ยงด้วยการขายทองต่อไปยังต่างประเทศ ทีนี้ก็เลยต้องแลกเงินสกุลต่างประเทศกลับมาเป็นเงินบาท พอธุรกรรมแบบนี้มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในปริมาณมหาศาล มันก็เลยสร้างแรงกดดันให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ ถึงแม้ว่าแบงก์ชาติจะพอเห็นกลไกนี้อยู่บ้างนะครับ แต่ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ พวกเขายังไม่มีข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์พอทำให้ยังมองไม่เห็นภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดครับ และนี่คือใจกลางของปัญหาเลยครับ ไอ้ช่องว่างทางข้อมูลขนาดใหญ่นี่แหละ ที่ทำให้การจะออกมาตรการหรือนโยบายเพื่อรักษาเสถียรภาพค่าเงินเนี่ย มันทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควร คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่แบงก์ชาติมองเห็นมันค่อนข้างจำกัดครับ หลักๆ เลยก็จะเห็นแค่ธุรกรรมแลกเปลี่ยนเงินตราที่ร้านทองทำผ่านธนาคารพาณิชย์ในประเทศเราเท่านั้นเอง และนี่ก็คือจุดบอดที่ว่าครับ ธุรกรรมที่ไปทำกันนอกระบบธนาคารในประเทศ อย่างเช่น ไปทำกับบริษัทในเครือที่ต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งการจ่ายกันด้วยคริปโต พวกนี้แหละครับที่ทำให้เงินจำนวนมหาศาลมันเคลื่อนไหวไปมาโดยที่แบงก์ชาติมองไม่เห็นเลย คำพูดของผู้ว่าการแบงก์ชาตินี่เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยนะครับ มันทำให้เราเข้าใจเลยว่าไอ้คำว่าจุดบอดทางข้อมูลที่ฟังดูเป็นนามธรรมเนี่ยจริง ๆ แล้วหน้าตามันเป็นยังไง แล้วพอต้องเจอกับทั้งปริศนาและก็จุดบอดพวกนี้ แผนต่อไปของธนาคารแห่งประเทศไทยคืออะไร แผนของแบงก์ชาติก็คือการใช้เครื่องมือทางกฎหมาย 2 ด้านครับ อย่างแรกเลยคือการปรับปรุงประกาศกระทรวงการคลัง เพื่อขอข้อมูลให้มันละเอียดมากขึ้น และอย่างที่ 2 ก็คือการใช้อำนาจตามพรบควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน เพื่อให้สามารถติดตามธุรกรรมได้ครอบคลุมขึ้น แล้วก็ไปอุดช่องว่างทางข้อมูลตรงนี้ให้ได้ครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องมองว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องทองคำอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามครั้งใหญ่เลย ในการสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยรวม ใครมีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็แชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ พอมีแผนการที่ชัดเจนออกมาแล้วคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วทั้งหมดนี้จะส่งผลกระทบกับนักลงทุนอย่างเราๆยังไงบ้าง มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดกันแล้วครับว่าการที่แบงก์ชาติหันมาจริงจังกับการกำกับดูแลครั้งนี้ มันจะกระทบกับนักลงทุนทองคำรายย่อยแบบเราๆยังไง แล้วในฐานะนักลงทุนเราควรจะต้องจับตาดูอะไรเป็นพิเศษจากความเคลื่อนไหวในครั้งนี้บ้างครับ ข้อควรรู้สำหรับนักลงทุนนะครับ อย่างแรกเลยเป้าหมายหลักคือการเก็บข้อมูล ไม่ได้จะมาสั่งหยุดการซื้อขายที่ถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นยังเทรดกันได้ปกติครับ 2 คือเตรียมตัวว่าในอนาคตแพลตฟอร์มต่างๆ อาจจะต้องรายงานข้อมูลมากขึ้นเพื่อความโปร่งใส และ 3 อันนี้สำคัญมาก คือต้องคอยติดตามประกาศจากแบงก์ชาติอย่างใกล้ชิดเลยครับ แต่เพื่อให้เห็นภาพที่ครบถ้วนนะครับ เราลองมาฟังมุมมองจากฝั่งสมาคมค้าทองคำกันบ้าง ซึ่งท่านก็ชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว ปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการก็อยู่ภายใต้กฎหมายของปปง หรือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ที่มีความเข้มงวดมาก ๆ อยู่แล้วเหมือนกัน และท้ายที่สุดแล้วการเข้ามาจัดการเรื่องทองคำครั้งนี้ มันก็เชื่อมโยงกลับไปสู่ภารกิจที่ใหญ่กว่าของธนาคารกลางในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจภาพใหญ่ของประเทศนั่นเองครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ก็คือ มาตรการกำกับดูแลที่เพิ่มขึ้นนี้ จะช่วยสร้างสมดุลให้เศรษฐกิจไทยได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ หรือไม่ เรื่องนี้ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ลองแชร์กันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวก Bitcoin คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี